สวัสดีครับ ชื่อเอนะครับ ความดีที่ทำแล้วภูมิใจมากที่สุดก็ อาจจะเป็น เรื่องของพ่อแม่ครับ คือสมัยก่อนนี่เวลา ช่วงวัยเรียนเนี่ย มีอะไรก็จะนึกถึงแต่ตัวเอง ไปไหนมาไหนก็ไปกับเพื่อน เวลาพ่อแม่ชวนไปไหนก็ไม่อยากจะไป เพราะว่าแบบเบื่อ แบบ มันเบื่อครับ แต่ว่าเธอ เดี๋ยวนี้เรียนจบมาก็ได้ พบได้เจออะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ ทำให้คิดถึงพ่อแม่มากขึ้น คิดถึงว่าอ่าควรจะทำอะไรเพื่อท่านมั่ง หรือว่า จะพาท่านไปไหนดี ทีนี้เวลาทำงานเลิกมาก็อยากจะกลับบ้านไปไปเจอไปเจอพวกท่านเลย ส่วนเพื่อนๆนี่ก็อาจจะเป็นแบบ อาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งเจอสักสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ เอ่อผมก็อยากจะ ให้ทุกคนแบบ นึกถึงพ่อแม่มั่งว่าเออท่าน จะเป็นอยู่ยังไง อ่ามีเพื่อนไหม หรือว่าอยากจะไปไหนอยากจะทานอะไรหรือเปล่า ก็เนี่ยครับ ความดีที่ผมคิดว่า ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้คือการที่ได้ดูแลพวกท่านแล้วก็เลี้ยงดูพวกท่าน ขอบคุณครับ